โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่ผมในเจจีเรบูครับผมเอ้ย ชิบหายแล้วอ่ะเคเจจีเรบูไปแล้วผมตอนนี้คือเปลี่ยนชื่อเป็น Black Shadow แล้วนะครับผม ก็คือวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแจ้งปลดแบนที่สำหรับหลายๆคนถามมานะครับผมว่าวิธีการแจ้งปลดแบนครับต้องทำยังไงนะครับผมก็ ไม่ยากครับผมก็เคยที่ทำก็คือเข้าไปที่ support นะครับผมเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าผมเปลี่ยนชื่อนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตอนแรกก็ชื่อว่ากาดิออสนี้เปลี่ยน Black Shadow นะครับผมโอเค นะครับผมปึ๊บนี้ผมวิธีการทำนะครับผมง่ายๆครับก็เข้าไปที่ช่วยเหลือครับ support แล้วก็แจ้งปัญหาทั่วไปนะครับผม ครับทีนี้มันจะเด้งลิงก์มาให้ครับผม นี่ก็มันเลยบอกว่าปัญหาอื่นๆนะครับผมเราก็ใส่เบอร์โทรเราไปครับก็คือ062นะครับ นี่คือเบอร์โทรของผมนะครับผม ต่อมาเปลี่ยนที่อีเมลครับผมของผมใช้เป็นตอนนี้ใช้เป็น Gmail นี้นะครับ แค่นามสกุลก็เขียนผมเขียนชื่อจริงไปก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ผมโพสไฟล์ครับคือไฟล์เนี้ยเขาถามว่าจะเอาไฟล์อะไรนะผมให้ดูเช่นเราก็ นะครับผมโพสไฟล์ไปนะครับผมเราก็เอาไฟล์เช่นนะครับผมเอาไฟล์นี้ครับ เอาเป็นไฟล์ที่ว่าผมถ่ายมาจากโทรศัพท์ตอนที่ว่าโดนแบน 7,200 วันนะครับผม แล้วเขียนข้อความไปนะครับผม แล้วผมนี้เราเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็มากรอกนี้ครับ sponish นะครับผม spon S P O O N I S H นะ A A S E S sponish นี่ผมจะทำการส่งข้อมูลถึง GM นะครับผมนี่ปุ๊บ ก็ทางระบบจะทำการดำเนินเรื่องประมาณ 2-3 วันนะครับผม ถ้าเกิด 2-3 วันไม่ได้ก็แปลว่าเราโดนแบนถาวรนะครับผม ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นะครับผม Black Shadow ครับผม ช่องของเด็กกากๆเกรียนๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ